สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเราสภานักเรียนโรงเรียนบ้านแม่เมยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำพูนเขตหนึ่ง
วันนี้พวกเราจะพาทุกคนไปรู้จักกับประวัติศาสตร์ท้องถิ่นของพวกเราค่ะ ซึ่งก็คืออ่างเก็บน้ำแม่เมย ตำบลทาขุมเงิน อำเภอแม่ทา จังหวัดลำพูนค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
ไปกันเลย ค่ะ และตอนนี้เราอยู่ที่ศาลาบาจำลอง อนุสรณ์สถานรัชกาลที่ เก้า วัดทาศพเมย ตำบลทาขุมเงิน อำเภอแม่ทา จังหวัดลำพูน ท่านพระครูประหลัดสิริมงคลธีรญาโน รอเราอยู่ด้านในแล้ว เราไปสอบถามท่านพร้อมกันเลยค่ะ
นมัสการท่านพระครูค่ะ
เจริญพร
ท่านพระครูคะ ช่วยเล่าประวัติของอ่างเก็บน้ำแม่เมยให้พวกเราฟังได้ไหมคะ
เจริญพรได้เลยสำหรับประวัติโครงการอ่างเก็บน้ำแม่เมยนั้น เริ่มจากปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทรงเสด็จเยี่ยมราษฎรที่วัดทาศพเมย ตำบลทาขุมเงิน อำเภอแม่ทา จังหวัดลำพูน จากนั้นพระองค์ท่านได้ทรงสำรวจ อ่างเก็บน้ำแม่เมย ซึ่งตั้งอยู่บ้านห้วยเดื่อ ตำบลทาขุมเงินด้วย ซึ่งเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาด้านแหล่งน้ำของจังหวัดลำพูนเรา โดยมีกรมชลประทานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบ จากนั้นเป็นต้นมา ประชาชนชาวอำเภอแม่ทา ก็ได้อาศัยร่มพระบารมี และนำเอาน้ำจากอ่างเก็บน้ำแม่เมย มาดำเนินชีวิตประจำวันในการประกอบ อาชีพเกษตรกรรม จนได้รับผลผลิตที่อุดมสมบูรณ์จากนั้นเป็นต้นมา
ค่ะ และตอนนี้เราก็ได้ทราบประวัติของอ่างเก็บน้ำแม่เมยแล้วนะคะ พวกเราก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านพระครูเป็นอย่างสูงค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุ
จากการสอบถามท่านพระครูพบว่าอ่างเก็บน้ำแม่เมย โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร สร้างขึ้นเพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้ในฤดูแล้ง ใช้ทำนา ปลูกผัก เลี้ยงสัตว์ และเป็นแหล่งเพาะพันธุ์สัตว์น้ำเพื่อบริโภค ช่วยบรรเทาน้ำท่วมในฤดูฝน โดยอ่างเก็บน้ำแม่เมย มีสิ่งแวดล้อมที่สวยงาม เหมาะแก่การไปนั่งพักผ่อนหย่อนใจ นอกเหนือจากนั้น อ่างเก็บน้ำแม่เมย ยังเป็นสถานที่ยอดฮิตสำหรับนักตกปลา แต่จะมีการประกาศงดจับสัตว์น้ำในฤดูวางไข่ และโรงเรียนของพวกเราเองก็มีส่วนช่วยในการเพาะพันธุ์สัตว์น้ำด้วย ใครที่กำลังมองหาสถานที่พักผ่อน พวกเราก็ขอเชิญชวนทุกท่านมาท่องเที่ยวที่อ่างเก็บน้ำแม่เมยของเราด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
TSC The Best History
สืบสาน
สร้างสรรค์
แบ่งปันอดีต
บ๊ายบาย